Come out กับพ่อแม่แล้วพวกเขาไม่เข้าใจ เราจะต้องรับมือกับเหตุการณ์อย่างนี้ยังไงได้บ้าง การ come out สำหรับหลายๆคนจำเป็นที่จะต้องรวบรวมความกล้าอย่างมาก ที่จะไปพูดคุยกับคนใกล้ชิด อีกมุมหนึ่งพอเราพูดคุยไปแล้ว เขากลับไม่เข้าใจ หรือไม่ได้แสดงท่าทีที่ยอมรับกับสิ่งที่เราพูดไปนั้น อย่างแรกอาจจะต้องให้เวลาเขาก่อน การที่อีกฝ่ายได้รับข้อมูลใหม่ๆ หรือข้อมูลที่ค่อนข้างเซนซิทีฟ บางครั้งเขาอาจจะตั้งรับไม่ทัน ก็ให้เวลาเขาได้อยู่กับข้อมูลเหล่านี้ไปสักระยะหนึ่งก่อน แล้วเราก็ถอยออกมา เราจะได้ไม่จมอยู่กับความคิดหรือว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้น นานจนเกินไป การได้พูดคุยกับเพื่อนสนิท หรือคนที่เรารู้สึกไว้ใจ ก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เราจะได้ระบายความอัดอั้นเหล่านี้ยังรู้สึกว่าความกังวลหรือว่าอารมณ์ต่างๆ ที่มันเป็นในแง่ลบเนี่ย ยังไงก็ลองมาพูดคุยกับนักจิตวิทยา หรือว่าจิตแพทย์ดูก็ได้ เผื่อเราจะได้พูดคุยหรือว่าช่วยคลายความกังวลในส่วนนี้ลงได้บ้าง